วันนี้ป้าศรีจะมาอัปเดตให้ดูที่นอนของน้องชาโค ดูน้องชาโคนอนนะคะ น่ารักไหมคะ น้องนอน โอ้ ง่วงเหรอครับ คนหล่อ คนหล่อง่วงเหรอครับ น้องนอนน่ารักจังเลย โอ้ ง่วงขนาดนั้นเลยเหรอครับ หืม